สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมออฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ และนี่ก็คือรายการ Hashtag Money Hero ครับ เป็นรายการที่จะรวบรวมชื่อหุ้นที่เพื่อนๆขอกันเข้ามา เอามาตอบนะครับ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเรารวบรวมมาได้ สี่ร้อยห้าสิบห้า คอมเมนต์ ไม่ถึง ห้าร้อย นะครับ ก็เราจะวิเคราะห์หุ้นกันทั้งหมด สิบ ตัวเช่นเคยนะครับ และก็หุ้นที่ถูกขอกันเข้ามาเยอะที่สุดในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือ เอส จี เอฟ ครับ สิบสี่ คอมเมนต์นะ เป็นอันดับหนึ่งครับ อันดับถัดไปคือ โช ครับ ซี เอช โอ นะครับ สิบเอ็ด คอมเมนต์ อันดับที่สามนะครับ ดี ซี ซี อันดับที่สี่ ไอ อาร์ บี ซี อันดับที่ห้า ที เอส ที เอช ครับ อันดับที่หก ที เอ็ม อันดับที่เจ็ด ทาคุนิ อันดับที่แปด เอ ไอ อี อันดับที่เก้า ที เอส อาร์ และอันดับที่สิบ ไอ น็อก ครับผมนะเราก็จะมาวิเคราะห์หุ้นทั้งสิบตัวในวันนี้กันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ โช นะ ต้องบอกว่า จริงๆผมดูมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งหลายๆตัวเป็นเทรนขาขึ้นครับ เพื่อนๆติดหุ้นในเทรนขาขึ้นถือว่าดีมากนะ ซึ่งผมเดาคำถามนะครับ น่าจะเป็นคำถามว่าเอายังไงต่อดี เทรน ยังขึ้นอยู่ไหม แนวต้านอยู่เท่าไหร่ แล้วเราควรจะขายแนวต้านหรือว่าควร กำหนด trailing stop ดีนะครับ ซึ่งคำถามเหล่านี้นะ เดี๋ยวผมจะวางแผนให้ทุกตัวเลยนะ แล้วก็ผมจะสมมุตินะครับว่าถ้าเป็นผมเนี่ย ถ้าผมถือหุ้นตัวนี้อยู่เนี่ย ผมจะทำอย่างไรดีกับหุ้นตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ โชครับ ซี เอช โอ ตัวนี้เป็นเทรนขาขึ้นชัดเจนและผมคาดว่านะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ใน wave สาม เพราะว่าผ่านช่วงสะสมกำลังมาแล้ว break high มาแล้ว พักตัวเรียบร้อยนะครับ อันนี้คือพักตัวรอบแรกหลังจาก break high นะ พักตัวถือว่า อ่า ห้าสิบ ห้าสิบ อะลึกพอสมควรนะครับ แล้วก็หลังจากพักตัวเสร็จดีด new high ขึ้นมาแล้วก็พักตัวชุดนี้นะครับ ถือว่าพักตัวสั้นลงมากๆ มีโอกาสจะขึ้นได้ต่อครับ และหุ้นลักษณะแบบนี้เนี่ย ขึ้นได้เร็วและแรงด้วยนะ จากประสบการณ์นะครับที่เห็นมา และปัจจุบันนี้นะครับ ราคาเขาอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ดูแนวต้านเขานะครับ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ แล้วก็แนวต้านถัดไปนะครับ หนึ่งจุดสามศูนย์ ซึ่งถือว่าไกลมากๆ มีโอกาสจะไปถึงได้นะครับ ถ้าเขายังขึ้นแบบไม่เสียทรงนะ หลังจากนี้นะครับเขาจะขึ้น อาจจะเปิดโดดหรือว่าไม่เปิดโดดก็ได้ จะมีการขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นแล้วก็พักยกไฮโลไปเรื่อยๆ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นผมเจอหุ้นในเวฟสามเนี่ย ส่วนตัวผมจะชอบให้หลุด high low ก่อนถึงจะขายนะครับ ถ้าราคายังยก low ยก high ยก low ยก high ขึ้นแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ผมจะยังไม่ขาย นะ ตามประสบการณ์ของผมนะ ผมจะรอให้เขาหลุดซะก่อน หลุดแบบนี้ครับ หลุด high low อันนี้ผมจะพิจารณา take profit ออกนะครับ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมจะทำการขายบางส่วนนะครับ เป็นการล็อกกำไร เมื่อราคาถึงแนวต้านสำคัญสำคัญนะครับ ซึ่งในที่นี้ก็มีแนวต้านที่หนึ่งบาทสิบสตางค์นะครับเนี่ยตรงนี้นะประมาณนี้นะครับ นะเป็นแนวต้านสำคัญถ้ามาถึงก็อาจจะมีการแบ่งขายไปส่วนหนึ่ง แล้วก็ถือ run trend ต่อไปเรื่อยๆนะใครที่มีอยู่นะครับสามารถใช้แผนนี้ได้ ส่วนคนที่ไม่มีของเลยนะครับ ไม่มีโชว์เลยในพอร์ตทำยังไงดี ตอนนี้ทันไหม ส่วนตัวผมมองว่า น่าสนใจอยู่นะ เพราะว่าการพักรอบนี้นะครับ พักไม่ลึกนะครับ แล้วก็พักนิดเดียว ไม่ลึกเทียบจากอะไร เทียบจากขานี้ครับ ขาที่ขึ้นมาชุดนี้ ลากลงมานะ ตรงนี้ครับ ลงมาแค่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่าจะอยู่ประมาณนี้ ลงมานิดเดียวฮะ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไป new high เลย ชุดนี้ผมมองว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เป็นจังหวะที่ดีในการวางแผนการเล่น และจุด stop loss นะครับ ใช้ไส้ตรงนี้เลยก็ได้ เพื่อความปลอดภัยนะ ตรงนี้อาจจะเสียวหน่อยนะครับ ใช้ไส้เลยที่โซนประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ครับ ราคาปัจจุบัน ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ผมว่าคุ้มนะครับ ถ้าขึ้นไปถึง หนึ่งบาท สิบ สตางค์ได้ผมว่าคุ้มละ แล้วก็เป้าถัดไปคือเท่าไหร่ฮะ บาท ห้าสิบ ใช่ไหม บาท สี่สิบ ถึงบาท ห้าสิบ อันนี้ก็คุ้มเหมือนกัน ตัวนี้น่าสนใจนะ ใครที่ยังไม่มีในพอร์ตนะครับ วางแผนก็เล่นได้นะตัวนี้ ตัวถัดไปนะครับ เอส จี เอฟ ครับ อันนี้ก็ ทรงคล้ายๆกันไหม ใครที่เรียน เรียนในคอร์สนะครับ คอร์สที่เป็นคอร์สถือ Run Trend น่ะ วัดพลังหุ้นนะครับ แล้วก็ Let Profit Run คุณจะต้องได้ของโซน โซนนี้หลังจากเกิด Divergence นะครับ คุณต้องมีของโซนนี้แหละ แล้วก็โซนนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ถือ run เพราะว่าหลังจากที่เกิด Divergence ส่วนใหญ่มันชอบสร้างฐานนานนะครับ แล้วก็พอออกจากกรอบได้ วิ่งยาวไม่ค่อยจะเปลี่ยนเทรนด์ง่ายๆนะครับ ซึ่ง เอส จี เอฟ ตอนนี้ก็สร้างฐานเสร็จเรียบร้อยแล้ว sideway เสร็จเรียบร้อยแล้ว คล้ายๆกันกับตัวเมื่อสักครู่นี้ แล้วก็ขึ้นครับ ขึ้นแบบไม่หลุด low เลย ยก low ตลอดทางครับ และปัจจุบันนี้นะครับ การพักตัวของหุ้น เอส จี เอฟ เนี่ย ถือว่าสั้นมากๆนะ หลังจากสร้างฐานรอบใหม่ตรงนี้นะครับ มีการสร้างฐานรอบใหม่ตรงนี้ แล้วก็ลงมา ก็ขึ้นพักทะลุพักทะลุอ่าถ้านับเฉพาะคลื่นย่อยคลื่นนี้นะครับ มีการ break high สองรอบ แปลว่าเป็นเทรนขาขึ้น จุด stop loss นะครับ อยู่ใกล้ๆเลย หนึ่งจุดหนึ่งสาม ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดสองเก้า ครับ มีโอกาสจะขึ้นไปได้ไกล ใครที่ได้ของมาตั้งแต่ต้นเทรนด์ กอดอย่างเดียวฮะ ตราบใดที่เขายังไม่เสียทรงครับ ก็กอดไป เขาจะขึ้นได้เรื่อยๆ ตราบใดที่ยังไม่เสียทรงนะ แล้วก็เป้าถัดไปนะครับ จริงๆ เป้าที่แข็งแกร่งนะครับ ก็ผ่านมาได้ละ <laughs> แนวต้านที่แข็งแกร่งเนี่ย บาทยี่สิบนะครับ ดูยังไงว่าแข็งแกร่งนะ ดูในอดีตนะครับ โซนนี้ test มาหลายรอบยังไงก็ไม่หลุด test นะครับ สุดท้ายหลุด หลุดเสร็จดีกลับมาก็มาอยู่โซนเดิมครับ บาทยี่สิบ แล้วก็ร่วงยาว หลังจากร่วงยาวเสร็จกลับขึ้นมาเจออีกรอบหนึ่งชุดนี้ก็พักครับ เห็นไหม นี่คือแนวต้านที่แข็งแกร่งครับ และเมื่อผ่านได้นะครับ โอ้โห ไม่อยากจะพูด <laughs> ใครมีตัวนี้นะครับ run trend ต่อไปนะ ถ้ายังไม่เสียทรงไม่ต้องขายครับ แต่ว่าถ้าอยากขายล็อกกำไรก็สามารถแบ่งขายได้ตามแนวต้าน แนวต้านถัดไปนะครับ ที่มีการ test บ่อยๆคือ หนึ่งจุดแปดศูนย์ นะ แล้วก็แนวต้านถัดไปก็คือ สองบาทยี่สิบ ครับ เป็นแนวต้านในอดีตเนาะ มีการ test บ่อยๆช่วงนี้นะครับ หนึ่งจุดแปดศูนย์ แล้วก็ สองบาทยี่สิบ ครับ ตรงนี้ ตัวนี้น่าสนใจนะ ถามว่าคนไม่มีของทันไหม <laughs> ดูนะ stop loss หนึ่งจุดหนึ่งสาม ราคาปัจจุบัน หนึ่งจุดสองเก้า ครับ ไม่ไกล stop loss ตรงนี้ ไม่ไกลนะ ผมชอบด้วยนะครับ หุ้นแบบนี้เนี่ย พักตัวนิดเดียวแล้ว break high เพราะว่ามันการันตีว่ามันน่าจะอยู่ใน wave สาม แต่ถ้าทุกอย่างมันผิดคาดอะคุณก็แค่ stop loss ออกมานะครับ แค่ stop loss ออกมา แต่หุ้นส่วนใหญ่ที่เป็นเทรนขาขึ้นแล้วมันจะลงยากนะ ก็ลองดูครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน สองตัวนี้คือสวยแล้วนะวันนี้เนี่ย ตัวที่สามนะครับ ไอ อาร์ พี ซี เป็นยังไง <laughs> ถ้าเป็นผมนะ ผมได้ของมาโซนนี้นะครับ โซนขึ้นพักทะลุเนี่ย ขึ้นพักทะลุพักทะลุ ผมจะชอบเล่นจังหวะนี้ด้วยนะ ถ้าผมได้ของมาโซนนี้ โซนราคาประมาณ สามบาทเจ็ดสิบ นะครับ ผมคิดว่าหลายๆคนได้มาโซนเนี้ย ไม่สามบาทหกสิบ ก็สามบาทเจ็ดสิบ โซนนี้แหละ คงจะสงสัยว่า เอ๊ะ ปัจจุบันนี้ควรทำยังไงดี ผมเอาภาพใหญ่ให้ดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ภาพใหญ่เขาเป็นอะไรครับ ไซด์เวย์ แต่ภาพเล็กเขาเป็นอะไรครับ ภาพเล็กตรงนี้ ขึ้นพักทะลุ พักทะลุ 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 มีการยก high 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 ยก low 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 ครับ คลื่นย่อยเนี่ยเป็นขาขึ้น ขาขึ้นใน sideway หลายๆคนได้ของมาโซนที่ผมบอกคือ สามจุดเจ็ด นะครับ ถ้าใครยังมีอยู่นะครับ เตรียมตัว เตรียมตัว take profit เลยนะครับ สาม สี่จุดสาม เนี่ย สี่จุดสามศูนย์ เป็นจุดที่ต้อง take profit บางส่วนนะ บางส่วน แล้วก็ถ้าราคาเขาสามารถทะลุไปได้เลย แบบไม่มีการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีการชะลออ่ะ พอถึงแนวต้านแล้วไม่มีการชะลอ ไม่มีการทิ้งไส้อ่ะ ทะลุไปได้เลยนะ คุณสามารถถือต่อได้นะครับ สามารถถือต่อได้ แต่ว่าถ้ามาชนแล้วทิ้งไส้เนี่ย คุณอาจจะต้องแบ่ง take profit บางส่วนไปก่อน เพราะว่าราคาเขาอาจจะย่อลงมาได้ และจุด high low ก่อนหน้าเขานะครับ อยู่ที่โซนราคาประมาณ สามจุดเจ็ดหก เขาอาจจะย่อลงมาลึกถึง สามจุดเจ็ดหก เลยนะ ตรงนี้ครับ high low อาจจะลงมาลึกถึงนี้ ถ้าเรา take profit ไปบางส่วนตรงนี้นะครับ เราอาจจะเอากำไรตรงนั้นมารับแถวๆนี้ได้ เพื่อเสี่ยงอีกไม้หนึ่งอ่ะ อาร์ อาร์ มันเริ่มคุ้มแล้วไง ลงมาใกล้แนวรับ แล้วก็ถือกลับขึ้นไปที่แนวต้านนะ แผนการเล่นนะครับ มันมีเยอะนะเราออกแบบได้เองคือถ้าใครไม่อยากขายแนวต้าน พอมันทิ้งไส้แล้วทิ้งลงมาเนี่ย คุณก็ถือได้ครับ ถือได้ก็รอตวัดขึ้นไป อยากขายตอนหลุดไฮโลอย่างเดียวก็ได้ แต่คุณกำไรน้อยหน่อยนะ ต้องทำใจนะครับ แต่ถ้าบอกว่าขายแนวต้านแล้ว ราคามัน มันทิ้งไส้ก็จริง แต่ว่าถัดไปมันเปิดโดดขึ้นไป ถามว่า ทำยังไงล่ะ เราเหลือหุ้นแค่ครึ่งเดียว ก็ไม่เป็นไรครับ ก็รันต่อไป ถ้ามันมีการขึ้นแบบแรงๆ มันก็ต้องมีการย่อบ้างแหละ เราก็ค่อยมาวางแผนการเล่นตอนที่เขาย่อลงมาก็ได้ ไม่ต้องเสียดายทุนนะครับ เราเก็งกำไรเราไม่ต้องเสียดายทุนมาก แต่คนลงทุนน่ะ คนที่ถือลงทุนนะครับ <laughs> คุณต้องมีต่ำๆโซนนี้แหละ เพราะว่าหุ้นดีอ่ะ ยังไงก็ขึ้นอยู่แล้ว แล้วก็มีปันผลอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าคุณจะติดหุ้นก็ไม่เป็นไร ต้องแยกแยะนะว่าจะลงทุนหรือว่าจะเก็งกำไร แผนของ อาร์ บี ซี ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นผม ผมจะแบ่ง Take Profit ที่แนวต้าน สี่จุดสาม บางส่วน แล้วก็ถือต่ออีกบางส่วนนะครับ เผื่อราคามันทะลุได้ แต่ถ้าทะลุไม่ได้ย่อลงมาผมก็เหมือนเดิมฮะ วางแผนการเล่นต่อได้เหมือนเดิม เพราะว่าเราเห็นแนวรับชัดเจนนะครับ สามจุดเจ็ดหก นะ เราเห็นแนวรับชัดเจน ถ้าลงมาไม่หลุดแล้วมี price action กลับตัวเราก็สามารถเล่นโซนนี้ได้อีก ได้กำไรอีกเครื่องหนึ่ง ลองวางแผนการเล่นดูนะครับสำหรับ ไอ อาร์ บี ซี ครับ ตัวถัดไปครับ ทาคุนิ ก่อนขึ้นเห็นไหม เดี๋ยวผมพามาดูก่อนขึ้น มันก็เหมือนโชว์ใช่ไหม เหมือน เอส จี เอฟ เนี่ยช่วงนี้ ขึ้นสะสมกำลัง ทะลุครับ ทะลุแล้วไงต่อนะฮะ ยกโล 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 <laughs> ยาวไปเรื่อยอะนะ ก่อนขึ้นนะครับ หุ้นมันทำทรงนี้เกือบทุกตัว ลองทำการบ้านดูดีๆ ไอ้ที่เป็นขาลงอยู่ ไอ้ที่ยังไม่กลับตัว ทำทรงเนี้ย แล้วมีการเด้งแรงๆนะครับ แต่ว่าคุณต้องดูระยะเวลาด้วยนะ จังหวะที่เขาสร้างฐานนะครับ เริ่มตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนา สองพันยี่สิบ ออกจากกรอบได้ สิบแปด ธันวา สองพันยี่สิบ นะ มีนามาธันวาเลยนะ ยาวนะครับ จังหวะนี้ยาวมาก <laughs> หลายๆคนอดทนไม่ได้ หลายๆคนชอบแบบซื้อวันนี้จะขายพรุ่งนี้เลยนะ หลายๆคนจะเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งคุณก็ได้กำไรเหมือนกัน แล้วก็ถ้าคุณมีทักษะที่ดีนะครับ คุณสามารถเก็งกำไรรายวันได้เลยนะ กำไรวันละหมื่นอย่างเงี้ย ปุ๊บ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  สิบวันแสนนะครับ บางคนไม่ชอบอ่ะ ชอบถือตรงนี้ ชอบถือตรงนี้ สะสมกำลังก็ทำได้เหมือนกัน ขึ้นมานี่ก็กำไรห้าแสน บางคนเทรดกำไรวันละแสนก็เทรดจากทรงนี้มาทรงนี้ก็ได้ห้าแสนเหมือนกัน ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เลย เราสามารถเลือกกลยุทธ์ที่เหมาะกับตัวเองได้ ใครไม่มีเวลาเฝ้าจอครับ คุณต้องหาจังหวะเทรดแบบนี้แหละ แล้วก็ถือ ใครมีเวลาเฝ้าจอ ก็นะ เทรดตามนี้ได้ครับ เพราะว่าหุ้นส่วนใหญ่อะ ถ้าสมมุติว่าคุณว่างตอนเช้าอะ คุณสามารถ เก็งกำไร day trade ได้ในช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายคุณก็พัก เพราะว่าหุ้นมันมันมีการเล่นเป็นรอบๆไปนะในแต่ละวันนะครับ ใครที่เคย day trade นะ หรือว่าใครที่อยู่ในคอร์สมาราธอนจะรู้ดีนะครับ ว่ามันมีการเล่นเป็นรอบๆเลย มีช่วงเช้า ช่วงเที่ยง ช่วงบ่าย ช่วงเย็นนะครับนะมีเป็นจังหวะให้เราชัดเจนนะครับ แล้วก็สามารถเลือก day trade ได้ เอาละครับ เดี๋ยวมาดูทาโคนี้กันต่อนะครับ ออกนอกเรื่องแล้วผม <laughs> อ่ะทาโคนี้นะครับ ก็ปัจจุบันนี้เป็นเทรนขาขึ้น ถ้าถามว่าถ้าเป็นผมเนี่ยจะทำยังไงนะครับ ปัจจุบันนี้มันมันเทขาขึ้น แต่ว่ามันไม่ไปไหนสักทีเลยครับอ่ะถ้าเป็นผมนะ ผมอาจจะจำกัดนะครับว่า เอ๊ะ ถ้ามันปิด gap ตรงนี้ผมอาจจะต้อง take profit ไปก่อน เพราะว่าเราเห็นแล้วว่ามัน sideway นะครับ gap ของเขามีอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สอง ถ้าราคาปิด gap ตรงนี้อาจจะต้องแบ่ง take profit ไปก่อน หรือไม่ก็ขายหมดเลย แล้วก็รอซื้อใหม่นะครับ เนี่ย เพราะว่ามันมันไม่ไปไหนอ่ะ เออ มันหลายวันแล้วนะ ถ้าจะไปก็คือต้องไปแล้วล่ะ แต่ว่ามันหลายวันแล้วก็น่า น่าจะต้อง take profit เมื่อปิด gap นะครับ อาจจะมีการกลับตัวลงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าการลงของเขาเนี่ยรอบนี้อาจจะลงมาเพื่อสร้างฐานขึ้นต่อ จุด high low เขาอยู่ค่อนข้างลึกไง ตรงนี้ผมเป็นเห็นเป็น high low นะครับ โซนประมาณ เก้าสิบเจ็ด สตางค์ อยู่ลึกมาก เออ ถ้ามีการปิด gap ก็อาจจะลงมาถึงโซน เก้าสิบเจ็ด สตางค์ มันจะคล้ายๆกับหุ้นคอตโต้อะมันขึ้นแรงๆ แล้วก็ร่วงลงมา ร่วงลงมาไม่หลุด high low ก่อนหน้า แล้วก็สร้างฐานกลับขึ้นไปใหม่ ตอนนี้ก็ new high แล้วด้วย new high ผ่านขึ้นใหญ่ไปแล้วด้วย เห็นไหม มันจะคล้ายๆกับคอตโต้ ผมกลัวมันเป็นแบบนี้ แล้วช่วงที่คุณไม่ขายนะครับ สมมุติว่าเราได้ของมาต้นเทรนตรงนี้ หรือว่าได้ของมาตรงนี้ ตอนเป็น break away gap เนี่ย เวลาราคามันลงมาเราไม่ขายเนี่ย เราขาดทุนกำไร แทนที่เราจะจะได้กำไรโซนนี้ไปแล้วหนึ่งรอบ แล้วก็มาเล่นตรงนี้ใหม่ ขึ้นไปได้อีกหนึ่งรอบ กลายเป็นว่าชุดนี้ครับ ชุดนี้เราถือทน เราได้ของตรงนี้ เราถือทนลงมาตรงนี้ <laughs> กำไรตรงนี้ไม่ได้ขายไม่ได้ พอราคากลับขึ้นไป ก็ถือว่าได้กำไรแค่รอบเดียว แต่ถ้าคุณแบ่งขายเป็นนะครับ หลุดหลุด gap ปิด gap ตรงนี้ แบ่งขายเป็นได้กำไรจากตรงนี้มาตรงนี้หนึ่งรอบ เนี่ยหนึ่งรอบละ มาซื้อใหม่ครับ มีการกลับตัวก่อนหลุด high low ซื้อใหม่ ซื้อใหม่เสร็จได้กำไรอีกหนึ่งรอบ เห็นไหมกลายเป็นได้กำไรสองรอบ อ่า ก็ลองดูนะครับ ผมถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนี้นะ ผมต้องมีจำกัดหน่อยแหละ เพราะว่าผมไม่อยากติดหุ้นนาน แล้วก็หาจังหวะเล่นใหม่นะครับ สรุปนะทาคุนินะครับ ถ้าใครมีของตั้งแต่ต้นเทรนต่ำๆเนี่ย ถ้าราคามันลงมาปิด gap หนึ่งจุดสี่สอง นะครับ คุณ take profit มาเลย แล้วก็มาวางแผนเล่นใหม่ ตอนที่ราคาเขามีโซนการกลับตัวนะครับ มี pattern กลับตัวแถวๆ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะ แต่ถ้าลงมาแล้วหลุด ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ คุณไม่ต้องเล่นนะ <laughs> ดูจังหวะกลับตัวดีๆ ส่วนจะขึ้นเลยไหมนะ เดี๋ยวมองอีกทางหนึ่งดีกว่านะ ส่วนถ้าราคาจะขึ้นเลยเนี่ย ผมว่ามันต้องมันต้องมีกำลังมากพอสมควรแล้วต้องผ่าน high ที่โซน หนึ่งจุดหกห้า ไปให้ได้ ถ้าสมมติว่าราคามันมันไม่ปิด gap แล้วก็ sideway ออกข้างนานๆเนี่ยแล้วก็มีการ break high เปรี้ยงขึ้นไปอ่าอันนี้เราจะไม่ได้ขายหุ้นแล้วก็จะได้ถือต่อนะครับ ประมาณนี้นะทาคุนินะ ตัวถัดไปนะครับ ที เอส อาร์ อ่าตัวนี้เป็นหนึ่งในหุ้นเด้งของอาจารย์ภูมิด้วย หลายๆคนกลัวว่ามันจะไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งผมก็พูดไปหลายครั้งแล้วอ่ะหุ้นเด้งนะครับ เขาถือกันเป็นปีๆเลยนะ เพราะว่างบมันดี เข้าใจไหม เขาไม่ได้ซื้อวันวันนี้แล้วขายพรุ่งนี้นะครับ ไม่ได้ซื้อวันรายการออกแล้วไปขายเลยนะ <laughs> อันนั้นมันอยู่ในหมวดของ Day Trade แล้วครับ ซึ่ง Day Trade เนี่ยมีหุ้นให้เล่นทุกวัน ใครอยู่ในมาราธอนสองมาราธอนสามจะรู้นะครับว่า Day Trade มีหุ้นให้เล่นทุกวัน <laughs> แต่มาราธอนหนึ่งไม่ได้พา Day Trade นะ <laughs> ก็อย่าง ที เอส อาร์ เนี่ยผมมองว่าเป็นหุ้นเด้งครับ ถ้าราคามันลงมาต่ำๆเนี่ยผมมองว่าน่าเก็บด้วยซ้ำแต่ใครที่เป็นสาย trading เนี่ยเทรดเก็งกำไรเนี่ย ถ้าราคาปิด gap นะครับ คุณอาจจะต้อง cut ลงมาก่อน ห้าบาทสิบสตางค์เนี่ย สาย trading นะ แต่ถ้าเป็นสายแบบถือลงทุนแบบอาจารย์ภูมิฮะอาจารย์ภูมิชอบอ่าหุ้นที่ถือยาวๆนะครับ ถ้ากำไรไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ขายหรอกมั้งนะ ก็ถ้าเป็นสายถือลงทุนนะครับ ราคาลงมาต่ำๆเนี่ย ผมว่ายิ่งดี ถ้าดูเทคนิคเป็นยิ่งดีครับ จุดอ่าจุด high low ก่อนหน้านะครับ เอาคลื่นใหญ่เลยนะของ ที เอส อาร์ นะครับ คลื่นใหญ่เลยที่ผมเห็นนะครับสามบาทสามสิบ สามบาทสามสิบครับ คลื่นใหญ่ ถ้าลงมาไม่หลุดสามบาทสามสิบเนี่ย เป็นโอกาสครับ เป็นโอกาส buy เลยด้วยซ้ำถ้าเขาพักตัวลงมาสำหรับสายลงทุนนะ เพราะว่าตัวนี้กำไรดีแล้วก็มีปันผลด้วย คุณจะติดไปก็ไม่เป็นไรฮะ ราคามันอาจจะไม่ขึ้น แต่ว่าก็อาจจะไม่ลง ไม่ไม่น่าจะหลุดสามบาทสามสิบ เพราะว่างบเขาดี ก็อาจจะลงมา ถ้าลงมาลึกสมมุตินะ ถ้าลงมาลึกแล้ว sideway มันก็มีโอกาสตวัดกลับขึ้นไปได้ ในอนาคตคุณได้ทั้ง Capital Gain คุณได้ทั้งปันผล อืม แต่แค่รอนานหน่อยแค่นั้นเอง สายลงทุนนะครับ แต่ถ้าเป็นสาย trading เนี่ย หลุดห้าบาทสิบเนี่ย คุณก็ต้องออกแล้ว ถ้าคุณมาซื้อตอนที่มันลิ่งตรงนี้เนี่ย อ่า วัน วัน วันที่เป็น big อ่า big white ใช่ไหม ราคาออกจากแนวต้านกรอบสะสมกำลัง สะสมกำลังมานานมากนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว มาออกจากกรอบก็เดือนเมษา ถ้าคุณมาซื้อตรง big white แท่งนี้นะ คุณก็ต้อง cut เมื่อราคาหลุด gap คุณอาจจะขาดทุนนิดหน่อยนะครับ แต่ใครที่มาซื้อตรงหกบาทเนี่ย ผมคิดว่าคนมาซื้อตรงหกบาทเนี่ย คือเขาต้องเก็งกำไรแน่ๆ แล้วก็หวังให้มันขึ้นต่อ ใช่ไหม หวังให้มันขึ้นต่อนะครับ แต่ว่ามันผิดทาง คุณก็ต้อง cut เมื่อหลุดห้าบาทสิบ ถ้าคิดจะเก็งกำไรนะครับ ต้องวางแผน stop loss ไว้ล่วงหน้า ไม่ใช่คิดคิดเอาเองว่า เฮ้ย มันจะขึ้นต่อ ไม่เอานะ <laughs> ถ้ามันผิดทางก็ต้อง cut นะครับ แต่ใครที่มีของมาตั้งแต่ต้นเทรนเนี่ย จะเห็นว่า ที เอส อาร์ มีการสร้างฐานตั้งแต่ตรงนี้ละขึ้น พักทะลุ พักทะลุ สะสมกำลัง หลุด low ตรงนี้นะครับ จบ wave หนึ่งลงสะสมกำลังเป็น wave A แล้วก็ขึ้นพักทะลุสะสมกำลังเนี่ยมันมี ทรงคลื่นอยู่แล้ว ชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ว่ามันมีการขึ้นพักทะลุสะสมกำลัง อืม เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะเก็งกำไรคุณต้อง cut ให้เป็น แม้ว่าเขาจะเป็นเทรนขาขึ้นก็ตาม ถ้าปิด gap นี่ถือว่าไม่สวยละ มันจะมันจะเป็น exhaustion gap มันจะไม่ใช่ runaway gap ละพอ breakaway gap มันเกิดตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น runaway gap ต้องไม่ถูกปิดครับ ถ้าปิดนี่ไม่สวยละ ต้อง cut มันจะกลายเป็นลักษณะของ swing swing trade ลงมาลึกค่อยวางแผนการเล่นอีกรอบหนึ่ง นะ แต่คนที่ ไม่มีของนะครับ คุณไม่ต้องไปรับ <laughs> คนที่ไม่มีของไม่ต้องไปรับครับ รอนะครับ รอ เพราะว่าตอนนี้เขามี pattern ขึ้นพัก เดี๋ยวเราทะลุอีกรอบหนึ่ง ค่อยวางแผนการเล่นตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ที เอส อาร์ ครับ และถ้าเขาสร้างฐานใหม่ตรงนี้ได้นะครับ break ห้าจุดเจ็ดห้า เพื่อที่จะขึ้นได้เนี่ย เขามีโอกาสจะไปแนวต้านถัดไปที่โซนประมาณ แปด บาทนะครับ แปดบาทห้าสิบ โหไกลเลยนะ อันนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าขอให้สร้างฐานให้ได้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ตัวถัดไปนะครับ ที เอส ที เอช ตัวนี้คุณก็ติดหุ้นขาขึ้นเหมือนกัน ผมคาดว่านะครับ หลายๆคนน่าจะถามว่า เอ๊ยยังไงต่อดี ตัวนี้ผมให้แผนคล้ายๆกับ ที เอส อาร์ เลยนะ ถ้าเป็นสาย trading นะครับ stop loss คุณจะอยู่เนี่ย หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า ราคาลงมาไม่ควรปิด gap ครับ ถ้าปิด gap เนี่ย ตรงนี้จะกลายเป็น exhaustion gap เป็น gap สุดท้ายของขาขึ้นนะครับ มี breakaway gap แล้ว มี runaway gap แล้ว อันนี้ก็เป็น runaway gap ครับ แต่ถ้าถูกปิดปุ๊บ จะกลายเป็น exhaustion gap แบบนี้ไม่น่าสนใจ ใครมีก็ต้อง cut ผมได้ของมาโซนที่ breakaway gap นะครับ สมมุตินะ ผมได้ของมาตรงนี้ ถ้าปิด gap ตรงนี้ผมก็ cut ครับ ถ้าไม่ปิดผมถือลุ้น รอไปต่อ ซึ่งมีโอกาสไปต่อสูงนะ อันนี้ก็ลงเพราะข่าวนะ นะครับ อันนี้ลงเพราะข่าว แต่ว่าตัวนี้งบดีมาก Q on Q ดีมาก ผมว่ามีโอกาสไปต่อสูง นะ อันนี้ อันนี้ดูจากงบนะครับ เพราะฉะนั้นใครไม่มีของตรงนี้ ถ้าถามว่าจะเทรดได้ไหม ได้นะครับ วางแผนก็เล่นได้ และใช้ gap หนึ่งจุดเก้า เนี่ย เป็นจุด stop loss ครับ อืม แล้วถ้าราคามันไปต่อได้เนี่ย ถามว่าจะไปไหนต่อนะ ผม กราฟ day กราฟ day ไม่มีแนวต้านให้ดูเลยนะครับ ไปดูกราฟ week กัน กราฟ week ก็ไม่เห็นนะ หรือว่าจะเป็น all time high ขอไปดูกราฟมันนะครับ อ่า ยังไม่ all time high กราฟมันยังมีแนวต้านอยู่โซนประมาณ สองจุดสองหก อันนี้ก็ถึงแล้วนี่นะแนวต้านถัดไปไป สาม บาทเลยครับ เอา สาม บาทเลยนะ ใครมีนะครับ ทนถือไปถึง สาม บาท ตราบใดที่เขายังไม่ปิด gap หรือว่ายังไม่เสียทรงนะครับเกาะต่อไปนะสำหรับ ที เอส ที เอช ครับ ตัวถัดไปครับ ที เอ็ม อ่า อันนี้ก็ขาขึ้นเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าตอนนี้แค่พักตัวอยู่นะพักตัวอยู่เท่านั้นเอง หลังจากที่มี big white แท่งนี้ฮะ big white เปรี้ยงขึ้นไปแล้วก็ทิ้ง ทิ้งชุดนี้มันเป็นการพักตัวของขาขึ้น ตราบใดที่เขายังไม่หลุด low ที่ สี่ บาทตรงนี้ฮะ มีโอกาสจะขึ้นได้อีก เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวฮะ <laughs> ถือต่อไปแล้วก็ล่าสุดเนี่ยเห็น price action กลับตัวแล้วมั้งเนี่ยนะแดงแท่งนี้นะครับ แล้วก็เขียวแท่งนี้เป็น bullish engulfing ไปแล้วนะนะครับ หรือว่าใครที่จะเก็งกำไรระยะสั้นสามารถใช้ price action ตรงนี้ เป็นจุด stop loss ได้นะครับ stop loss ของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สี่จุดสามสอง แต่ว่าใครที่ถือตามทรงคลื่น Dow Theory stop loss อยู่ที่ สี่ บาทครับ อันนี้ก็ยังถือได้สำหรับคนที่มีของนะ ส่วนแนวต้าน โอ้นี่ all time high แล้วด้วยนะ แต่ว่ายังยืนไม่ได้นะครับ แนวต้าน สี่จุดเจ็ดแปด นะครับ อีก สิบ สตางค์เอง ถ้าผ่านได้ก็วิ่งต่อครับสำหรับ ที เอ็ม ซึ่งผมมองว่าไม่น่ายาก น่าจะขึ้นได้อีกนะ ใครมีก็กอดไว้ครับ ใครไม่มีก็วางแผนได้นะครับ เสียงเริ่มหายแล้ว <laughs> มาดูตัวที่ แปด กันหน่อยนะครับ ตัวที่ แปด ดี ซี ซี ครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่ และอยู่ในช่วงพักตัวครับ Stop loss ตาม Dow Theory อยู่ที่ สองจุดแปดศูนย์ อันนี้เล่นง่ายนะ ถ้าวันจันทร์หรือว่าสัปดาห์หน้านะครับ เขาลงมาลึกๆเนี่ยคุณสามารถวางแผนการเล่นได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีของนะครับ แต่ใครที่มีของแล้วลงมาลึกๆแบบนี้ก็ไม่ต้องกลัวครับ ถ้าไม่หลุด high low ก่อนหน้าก็ยังมีโอกาสจะขึ้นได้อีก แต่ว่าใครที่มีของ <laughs> ตอนนี้นะครับ ใครเพิ่งมาซื้อตอนนี้ เวลาราคาลงมาลึกๆเนี่ย ลงมาใกล้จุด stop loss สองจุดแปด เนี่ย คุณก็ควรจะวางแผนถัวซะนะ แล้วก็ราคาเด้งกลับขึ้นไปชนแนวต้านคุณก็ต้องแบ่ง take profit นะครับ ตัวถัดไปนะครับ เอ ไอ อี ตัวนี้ติดอีกแล้วนะ ตัวนี้ผมมองว่าเขาเสียทรงไปแล้ว หลังจากที่เขาหลุด low นะครับ เดี๋ยวผมขีดเส้นให้ดู ตรงนี้ฮะ ตรงนี้คือ high low ที่ผมเห็นเป็นคลื่นย่อยนะครับ เป็นคลื่นย่อย หลุดตรงนี้ แท่งแรงแท่งนี้ ผมมองว่าไม่สวยละ ถ้าเป็นผมนะ ผมออกก่อน ผมออกก่อนนะครับ เพราะว่าจุดซื้อเนี่ย โซนนี้จุดซื้อ แล้วก็โซนนี้นะครับ นี่คือจุดซื้อ หลุดตรงนี้ผมก็ออกก่อน นะ แล้วก็มีจุดขายนะครับ จุดขายอีกจุดหนึ่งอะ price action เนี่ยฮะ shooting star เลย ถือมาเจอนี่ก็ต้องเพ่นนะ ก็ต้องเพ่นออกก่อนอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ไม่ออกหมด เจอ price action ผมออกนิดเดียวนะครับ ออกแค่ครึ่งเดียว แล้วเจอแท่งแดงแท่งนี้ อ่ะ ผมอาจจะขี้ตกใจ ผมขายอีกฮะ <laughs> เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ขายอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย แล้วก็มาขายหมดตรงนี้ฮะ เพราะว่าหลุด high low ก่อนหน้า แบบนี้ฮะ ขายหมดแล้ว ถ้าเป็นผม ผมออกหมดแล้วตัวนี้ ผมจะไม่หวังว่า เฮ้ย มันเด้งขึ้นมาเนี่ย มันหลุด high low ก็จริง แต่ว่ามันเด้งขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ลงมาไม่หลุด low มันมีโอกาสสร้างฐานตรงนี้ไหม มีโอกาสเป็น N ยกหางตรงนี้ได้ไหม ผมจะไม่รอความหวังตรงนี้ จนกว่า pattern มันจะชัดแล้ว ผม ผมจะไม่คิดไปเองว่ามันจะต้องทำทรงนี้นะครับ ผมจะรอดู pattern ถ้า pattern ชัดแล้ว แล้วผมชอบหุ้นตัวนี้จริงๆ เวลามันลงมาสะสมกำลัง เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวเจอกัน มันอาจจะเป็น ที เอส อาร์ สอง ก็ได้นะ มันอาจจะสะสมกำลังตรงนี้ไปอย่างแล้วก็เนี่ยอาจจะเป็น ที เอส อาร์ สอง ก็ได้ ในอนาคตก็อาจจะทะลุไปแล้ว อ่า อันนี้คือมโนนะ มโน <laughs> อาจจะเป็นก็ได้ แต่ว่ามันอาจจะไม่เป็นก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเป็นผมไม่มีของแล้วนะครับ ส่วนคุณถ้ามีของอยู่ ทำใจไม่ได้ คุณก็ต้อง อ่าลุ้นให้เขาผ่านแนวต้านนะครับ เพื่อเป็น N ยกหางให้ได้นะครับ แนวต้านจะอยู่ที่โซน สองจุดหนึ่งหก ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ไอ เอ็น โอ ซี ตัวนี้อยู่กลุ่มเหล็กเหมือนกันกับตัว ที เอส ที เอช นะครับ เป็นเทรนขาขึ้น ไอ้ที่ลงแท่งแดงใหญ่ๆเนี่ยก็เพราะข่าวครับ แต่พอข่าวมันซา มันก็งัดกลับขึ้นไป ชุดนี้ผมมองว่ากลับตัวแล้วนะ กลับตัวแล้วนะครับ มีโอกาสจะไปต่อ อย่างน้อยๆก็ต้านเดิมอ่ะ หนึ่งจุดเจ็ด ที่เขาไปถึงอ่ะ และถ้าทะลุได้นะครับ วิ่งต่อครับ ผมมองว่าชุดนี้กลับตัวละ วางแผนการเล่นได้นะครับ stop loss หนึ่งบาทยี่สิบ หนึ่งบาทยี่สิบ นะ อันนี้น่าสนใจแล้วล่ะ ในคลื่นย่อยใน time frame เล็กก็มีจังหวะการกลับตัวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ชุดนี้นะผมมองชุดนี้ เนี่ย ถ้าดู time frame เล็กเป็นนะ เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะ ใครมีอยู่ไม่ต้องตกใจครับ ถือต่อ ไปมอง หนึ่งจุดเจ็ด เป็นแนวต้านเลย แล้วก็กราฟมันนะครับ โอ้โห กราฟมันเนี่ยแนวต้าน ประมาณ สอง บาทเลยนะ ที่เขามา test บ่อยๆนะครับ สอง บาทโซนนี้ น่าสนใจนะ ตัวนี้น่าสนใจ มีโอกาสขึ้นได้อีกครับ เพราะความต้องการเหล็กในตลาดโลก ราคาเขาก็ยังขึ้นอยู่ นะ บ้านเราจะเบรกไม่ได้หรอก ผมมองอย่างนี้นะ แล้วก็มีโอกาสขึ้นต่อ แล้วก็ทรงกราฟเนี่ยไม่เสียครับ ยังขึ้นได้อีกเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นใครมีถือต่อนะครับ ใครไม่มีวางแผนการเล่นได้ครับสำหรับ ไอ เอ็น โอ ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์หุ้นทั้ง สิบ ตัวที่เพื่อนๆขอกันเข้ามาเยอะในสัปดาห์นี้ครับ แล้วก็ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมขอประชาสัมพันธ์หน่อยละกันสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะถามนะครับ อยากจะได้การวางแผนแบบนี้นะครับ ก็สามารถพิมพ์ชื่อหุ้นตามด้วย hashtag MONEY HERO นะครับ ส่งกันเข้ามาครับ และถ้ามีการ ขอกันเข้ามาเกิน ห้าร้อย คอมเมนต์นะครับ ผมจะวิเคราะห์จาก สิบ ตัวเป็น สิบห้า ตัวให้นะ ฝากกันนะครับ ขอกันเข้ามาเยอะๆครับ แล้วก็เรื่องที่สองนะครับ ก็คือเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะศึกษาเกี่ยวกับ Elliott Wave นะครับ ที่ผมนับคลื่นให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท Money Hero ครับ ทางช่อง Money Hero ของเราก็มีคอร์สที่ชื่อว่าวัดพลังหุ้นนับ wave อย่างง่ายนะครับ รอเพื่อนๆอยู่นะ ใครอยากเรียนรู้ว่า wave หนึ่ง wave ศูนย์เป็นยังไงนะครับ wave สอง wave สาม สร้างตัวอย่างไรนะครับ ดู indicator แบบไหนประกอบนะครับ ก็สามารถมาเรียนได้นะครับ ที่ ช่อง Money Hero นะครับนะติดต่อได้ตรงนี้เลยนะ ไลน์ แอท Money Hero ครับ แล้วก็สำหรับคนที่อยากจะสนับสนุนช่อง Money Hero ผ่านทาง YouTube นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปที่ ช่อง Money Hero นะครับ แล้วก็เนี่ยคลิกปุ่มสมัครได้เลยครับ และสิทธิพิเศษนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเป็นสมาชิกแล้วเพื่อนๆจะได้รับหุ้นการบ้านครับ ทุกวันอาทิตย์ ทางเราจะกำหนดจุด stop loss จุด target price ให้นะครับ แล้วก็จะเลือกหุ้นที่เป็นขาขึ้นให้ด้วยนะ ก็ สิทธิที่สองนะครับ ก็จะมีการไลฟ์สดนะครับ ของผมกับอาจารย์พืช สัปดาห์ละ สอง ครั้ง ครั้งละ สามสิบ นาทีครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ สามสิบ นาทีแล้วนะ จริงๆก็เกือบชั่วโมงแล้วนะครับ เพราะว่าสมาชิกเราเยอะมาก ก็อยากจะตอบคำถามให้ครบทุกคนนะครับ ก็มีการขยายเวลาไลฟ์ด้วย เฉพาะส่วนของผมนะ แต่ว่าส่วนของอาจารย์พืชผมไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่ได้คุยกันนะ แล้วก็สิทธิสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ ที่เป็นสมาชิกก็จะได้ดูการอัปเดต เซ็ต ห้าสิบ Index Future ช่วงกลางสัปดาห์นั่นเองครับ ใครสนใจนะครับ อยากรับสิทธิพิเศษก็สามารถสมัครสมาชิกได้นะครับ และส่วนเพื่อนๆไม่ได้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับ เพื่อนๆก็ยังได้ดูคลิปกับทางช่อง Money Hero เช่นเคยครับ เราอัพให้ดูประมาณวันละ ห้าถึงหก คลิปเลยนะ ซึ่งถือว่าเยอะมากครับ หลายๆคนก็ดูทุกคลิปนะครับ ต้องบอกว่าขยันจริงๆ ขยันศึกษาหาความรู้มากครับ คุณเก่งแน่ๆในอนาคตนะครับ ถ้าคุณขยันแบบนี้นะ เอาละครับ ก็มาถึงช่วงท้ายของรายการ Hashtag Money Hero แล้วก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบรายการนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะ เอาละครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่กับรายการ Hashtag Money Hero ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ